สวัสดีค่ะ Up to you วันนี้เรามาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ เป็นกิจกรรมมหกรรมภาคีเครือข่ายอโรคยา วันนี้ แปด อำเภอในจังหวัดกระบี่ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่มาจัดกิจกรรมในเรื่องของสร้างสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมวันนี้แต่ละบูธนะคะ เป็นกิจกรรมที่เน้นสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ และก็จะเห็นได้ว่านะคะ แต่ละบูธเนี่ยจะมีเรื่องของ สิ่งที่ดีๆ มาแลกเปลี่ยนในจังหวัดกระบี่ของเรา เข้ามาเลยข้างในเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สนใจไหมคะท่านผู้ชม เยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอด เยี่ยม สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะค่ะ ท่านรู้สึกยังไงกับกิจกรรมบรรยากาศวันนี้คะ
ครับก็ดีนะครับวันนี้ที่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยมีกิจกรรมคนมาร่วมปั่นจักรยานกันเยอะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการ รวบรวมสิ่งดีๆในพื้นที่ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้แหละครับ ที่สังคมเราต้องการ ในเรื่องในวันคล้ายวันพระสมภพของพระเทพซึ่งเราจะได้ยกย่องคนดีที่ทำงานเพื่อแผ่นดินเพื่อเป็นการทดแทนแผ่นดินซึ่งสิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นความฉลาดของกระบี่นะที่ทำอย่างนี้ที่จะทำเรื่องยกย่องคนดีกัน
ค่ะ และพี่สาโรจน์คะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คิดว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีการตอกย้ำนะคะว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะคะโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ลงตัวที่สุดนะคะที่ประชาชนก็ร่วมใจกันมาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาซึมซับกับสิ่งดีๆในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองนะคะ ท่านไปขี่จักรยานถึงไหนคะเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่เมื่อเช้าสนุกมากเลยเมื่อเช้าที่หน้าศาลหลักเมืองศาลกลางจังหวัดกระบี่มีสมาชิกนักปั่น ทั่วภาคใต้เลยมาเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับปั่นกันระยะทางทั้งหมดสามสิบหกกิโลนะครับสามสิบหกกิโลเมตร
แล้วท่านมีเคล็ดลับอะไรคะถึงสุขภาพดีขนาดนี้คะ
ก็คงจะเป็นในเรื่องของอาหาร สามอเป็นหลัก ออกกำลังกายเหมือนอย่างวันนี้นะครับปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็อาหารที่ชุมชนก็คือมีผักปลอดสารพิษนะครับเน้นที่ผักเป็นหลักนะครับ
วันนี้คอนเซปต์ของการจัดมหกรรมภาคีเครือข่ายอโรคยาเป็นยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อครับก็วันนี้เป็นการจัดงานเพื่อให้อ่าภาคีเครือข่ายนะฮะของตำบลจัดการสุขภาพเนี่ยได้มาแสดงผลงานของตัวเองและได้มาออกร้านนะซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาหารปลอดภัยพวกผักพวกพืชพันธุ์ต่างๆนะที่อ่าเราควรจะได้รับประทานนะในแต่ละวัน
ค่ะและท่านคิดว่าความคาดหวังของการจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตระหนักนะซึ่งไม่ใช่แค่ประชาชนเนี่ยชุมชนและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะในการที่จะ ทำไงก็ได้ที่จะให้ชุมชนนั้นนะมีการบริหารจัดการทางด้านสุขภาพเริ่มตั้งแต่เรื่องของอาหารเนี่ยทำไงเพิ่งจะได้รับอาหารที่ดีที่มีคุณภาพตั้งแต่การปลูกพืชผักตนเองนะฮะนะ เช่นผักสวนครัวต่างๆเนี่ยควรจะปลูกเองนะฮะดูแลเองแล้วก็เอามากินซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะไม่มีสารพิษนะฮะนะซึ่งถ้าเราเริ่มต้นที่อาหารที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยสุขภาพมันก็จะดีนะนอกจากอาหารที่ปลอดภัยต่อไปก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะก็จะช่วยเสริมทำให้คนเรามีสุขภาพดีซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายและอบทต่างๆเนี่ยต้องร่วมไม้ร่วมมือจัดการกันเองนะซึ่ง ในส่วนของสาธารณสุขจริงๆเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะช่วยในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยสาธารณสุขเราก็จะช่วยแต่ ต้องเริ่มที่ชุมชนก่อนนะต้องต้องเริ่มคิดเริ่มตระหนักกันครับ
ค่ะ Up to you จากที่ไหนคะเนี่ย
รพสตบ้านทับปริกค่ะ
ค่ะแล้วน้องได้รางวัลอะไรคะเนี่ย
อ่ารางวัลจัดการสุขภาพดีเด่นด้านสามอค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลที่ได้อะค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะ คนทับปริกทุกคนนะคะที่ช่วยกันดำเนินงานให้ปัญหาสุขภาพของตำบลทับปริกนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยสามอนะคะ
Up to you ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมหกรรม ภาคีเครือข่ายอโรคยา จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะภาคีเครือข่ายของเรานะคะแปดอำเภอมาร่วมกันดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ของเราสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณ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 สำหรับวันนี้ Up to you ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ